สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาอยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ นานแล้วค่ะ ตั้งแต่ช่วงโควิดนะคะ เราก็ไม่ได้มาที่อยุธยาเลย
ใช่ไม่ได้มากันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็เลย
มาเอาเรื่องโอชัยนะ
มาเอาเรื่องเอาใจ อยู่ที่
มากราบไหว้ศาลหลักเมืองนะครับ ประจำ จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะครับ
เราเมื่อกี้เราไหว้กันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เลย
ใช่ครับ
มาไลฟ์ทักทายคุณผู้ชมนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เปิดให้เข้ามาท่องเที่ยวได้แล้วนะคะ
ใช่
ใครที่มี plan วันหยุดยังไม่รู้ว่าจะไปไหนนะคะ ก็มาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ที่เดี๋ยวเราเดินออกไป
เดี๋ยวเราเดินออกไปนี่กันนะครับ
ให้เห็นด้านหน้า
ให้เห็นด้านหน้านะฮะ ส่วนใหญ่บางทีมากันแล้วเนี่ยไม่ค่อยได้มีโอกาสมากัน
ใช่
นะครับ
ค่ะ
เนี่ยก็จะเดินไปนะครับ
เวลาเราขับรถ มาจากตรงนู้นใช่ไหมคะพี่หนึ่งก็เลี้ยวมาก็จะผ่านตรงนี้กันเนาะ
ใช่ใช่ ทางด้านนู้นนะครับ ใช่ครับ เราจะผ่านกันตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็มีสถานที่สำคัญอยู่หลาย ๆ ที่นะครับ มีตรงบริเวณวงเวียนสะพานป่าถ่านนะครับ อยู่ด้านนู้นนะครับ
ค่ะ
ตรงด้านนู้นนะฮะสะพานป่าถ่านที่
ด้านนู้นนี่ด้านไหนคะพี่หนึ่ง
ด้านนู้นฮะเห็นไหมฮะเป็นวงเวียนนะครับ ตรงนี้ แล้วใกล้ๆกันนะครับ ก็เป็นวัดพระรามนะฮะวัดพระราม วัดพระรามคุ้งขุนแผนนะครับ นะที่
แล้ววังหลวงอยู่ไหนคะพี่หนึ่ง
วังหลวงอยู่ตรงด้านนี้ครับ อยู่ทางด้านนี้นะฮะ
วังหลวงนี่เป็นสถานีที่
ครับ สังเกตนะตรงนี้นะฮะถ้าจะมากันเนี่ย
เกิดขึ้นในละครเยอะ
จะสังเกตว่าจะมีช้างมีการขี่ช้างอยู่ตรงแถวนี้
ตรงไหนอ๋อใช่ใช่
มีช้างเดินรอบอยู่นะครับ
ใช่ค่ะนี่ไงมุมเนี้ยส่วนหน้านี้ก็คืออันนี้เป็นด้านหน้านะคะ
นี่นะครับเป็นด้านหน้าด้านบนนี่เป็นตัวของหลักเมืองนะครับ
อ๋อใช่พี่หนึ่งเห็นพี่บอกใช่ไหมคะว่า
ใช่
การลงเสาหลักเมืองเขาทำกันยังไงอ่ะพี่หนึ่งขายของหน่อยเร็วนำเสนอหน่อย
อ๋อเดี๋ยวในรู้ไปไม่เท่านั้นนะครับ จะนำเสนอนะฮะในเรื่องราวของการลงเสาหลักเมืองในสมัยโบราณ
เออ
นะว่าเขาทำกันอย่างไร
ค่ะ
แล้วตกลงเนี่ยนะมี ตกลงต้องมีใครฝังลงไป
จริงหรือเปล่า
ในเสาหลักเมืองด้วยไหม
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวต้องติดตามกันในรู้ไปไม่เท่านั้นนะครับ
อ้าวหนูจะพูด legend insight
<laughs>
มันเคยไม่ใช่นะคะ
เคยใช่ไหมฮะครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทั้ง10 ท่าน11 ท่านนะคะที่เข้ามาชมคุณเอกเจษดาสวัสดีค่ะคุณบอลสวัสดีค่ะรายงานตัวเรียบร้อยขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชม
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ คุณบอลสวัสดีครับ นะมารับพลังมงคลด้วยกันแบบฟ้าเปิดแล้วเนี่ย
<laughs> ฟ้าเปิด
ฟ้าเปิดเลยจริงๆครับเนี่ยโอ้โหสว่างไสวเลย
ก็ตอนนี้นะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยก็สามารถเข้ามาท่องเที่ยวได้แล้วนะคะก็ใครที่ยังไม่มีแผนจะไปไหนก็เลือกมาเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้เรานะคะก็ช่วงโควิดเนี่ยก็ไม่ได้มากันเลยเหมือนกันใช
นะ ครับ ไม่ได้มากันเลย่ นะพอถึงเวลาปั๊บนี่เรามาเอาฤกษ์เอาชัยกันเลยที่เรื่องศาลหลักเมืองนะฮะ
ใช่ค่ะ
ว่า คือพอส่วนใหญ่จะผ่านเราก็ไม่ค่อยได้ไปไหว้กัน
ใช่
นะแต่ครั้งนี้ก็คงจะแบบได้มีโอกาสได้ไหว้สักการะกันนะครับ
พี่หนึ่ง หนูแสบตา
อ๋อตอนนี้ควันเยอะครับ
เดินมาทางนี้
เดี๋ยวไปทางด้านนี้แล้วกันนะครับนี่
ก็ ไม่มีอะไรค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ไลฟ์ทักทายทุกคนนะคะเพื่อที่จะบอกว่า
ครับสวัสดีครับคุณสิริพรครับ
คุณสิริพร สวัสดีค่ะ
ครับ คุณพี่
เพื่อที่จะบอกว่าอยุธยาก็เปิดให้เที่ยวได้แล้วก็มากันได้
ใช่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  ตอนนี้ก็มีคนมาเที่ยวกันเยอะแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมีคนมาท่องเที่ยวกันแล้วนะครับ แล้วก็เรียกว่ารักษามาตรการเนาะในการ ป้องกันโควิดกันทุกคนก็ใส่หน้ากากอนามัยนะครับดี
ใช่ค่ะ ไม่มีใครไม่ใส่เลยนะทุกคนเคร่งครัดมาก
นี่มาอีกด้านหนึ่งนะครับ
อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่งของเสาหลักเมืองนะครับ ที่นี่ เป็นสถานที่ที่เชื่อกันว่าเป็น ศาลหลักเมืองเก่าแก่ของอยุธยานะครับ
ค่ะ ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญที่สุดอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลย
ใช่ มีโอกาสก็มาสักการะกัน
มีคนทักมาอีกแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณสรายุทธ
คุณสรายุทธครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้ก็จะเห็นน้องดาวกับผม นะ
<laughs> คนอื่นเรายึดสถานที่นะคะไม่ให้มา <laughs> เราจะออกไลฟ์กันแค่2คนนะคะ
<laughs> ครับ
ก็ไม่มีอะไรค่ะก็มาทักทายคุณผู้ชม
สวัสดีคุณบอลเมื่อไหร่ทีมงานจะพาไปเที่ยวอีกครับ
โอ้ ยอยากพาไปเหมือนกันแต่ว่ามันติดช่วงโควิดเนี่ยแหละค่ะแล้วมันก็ยาวมาปี 2ปีนี้เนาะมันก็เลยแผนที่เราเคยคุยกันไว้เนี่ยก็เดี๋ยวถ้าโควิดดีขึ้นสถานการณ์ดีขึ้นแล้วก็อาจจะได้เริ่มคิดว่าเอ๊ะจะพาไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงบ้างก็ต้องรอติดตามนะคะตอนนี้ยังรับปากอะไรไม่ได้เพราะว่าโควิดยังระบาดอยู่นะคะ
แหม อยากพาไปเหมือนกัน ใช่ ใช่ ครับ ใช่ใช่ใช่ นะ
ค่ะพี่หนึ่งมีอะไรจะฝากอีกไหมคะนอกจากเรื่อง การลงเสาหลักเมืองในรู้ไปไม่เท่านั้นแล้ว
ก็จริงในเรื่องของ อีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะ
เรื่องของกำแพงเมือง
อ๋อ
การสร้างกำแพงเมืองในสมัยโบราณนะเขาบอกว่า มีการฝังคนทั้งเป็นด้วยเหมือนกันเรื่องราวคล้ายๆกับหลักเมืองเลยจริง
ฮะ จริงเหรอ แล้วตกลงเขาต้องฝังคนลงไป
อ
จริงๆหรือเปัล่า
นนี้ต้องตามไปติดตามในรู้ไปไม่เท่านั้นครับ
<laughs> โอเคค่ะก็ติดตามกันได้นะคะในช่อง YouTube รังสิมันต์มีเดีย
ครับแล้วอย่าลืมของน้องดาวนี่ก็มีเรื่องราวดีๆนะครับใน Legend Insight นะครับเรื่องราวแบบโห
ใช่ค่ะใช่ Legend Insight พี่หนึ่ง Legend Insight
อ๋อ Legend Insight นะครับผมพอดีอ่อนภาษาอังกฤษครับ
โอเคค่ะก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะวันนี้ก็มาทักทายกันแล้วก็ฝากมาเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเพราะว่าตอนนี้เขาก็
ครับ อยุธยาเปิดแล้ว
เปิด แล้วใช่ค่ะ
มาเที่ยวกันได้นะครับ
ค่ะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะวันนี้เราสองคนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ ไปก่อนนะครับขอให้โชคดีมีแต่ความสุขครับ
กดปิดเลย